สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวีดีโอนี้เราจะมาดูสาเหตุที่เราใช้งานแอปพลิเคชันเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดจอยเล่นเกมมือถือว่าทำไมถึงใช้งานไม่ได้นะครับหลังมีการอัปเดต ไม่ว่าจะเป็น 1 แอปพลิเคชันมีการอัปเดตนะครับ 2 ระบบมือถือมีการอัปเดตนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราเคยใช้งานมันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้พอมีการอัปเดตทั้ง 2 อย่างนี้นะครับก็ไม่สามารถใช้งานได้หรือใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสาเหตุแรกกันเลยนะครับก็คือตัวแอปพลิเคชันมีการอัปเดตแล้วไม่สามารถใช้งานได้นะครับหรือตั้งค่าไม่ได้ใช้งานได้ไม่เต็มที่ประมาณนี้ครับวิธีการที่ผมใช้ประจำนั้นนะครับมีดังนี้แต่ส่วนมากปัญหาของแอปพลิเคชันอัปเดตไปก่อนระบบ Android เนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นระบบมือถืออัปเดตไปก่อนมากกว่านะครับสาเหตุนี้ผมจึงไม่ค่อยได้เจอนะครับแต่ถ้าใครเจอสาเหตุนี้นะครับก็สามารถแก้ไขได้ตามวิธีดังต่อไปนี้นะครับวิธีที่1นะครับให้เราไปอัปเดตระบบของมือถือเรานะเนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันมีการอัปเดตนะครับเราก็ต้องไปเช็คดูว่าตัวแอปอัปเดตไปแล้วนะครับระบบมือถือเรามีการอัปเดตไปแล้วหรือยังนะครับเราก็มาดูที่การแจ้งเตือนการอัปเดตของระบบมือถือเรานะของผมก็มีการอัปเดตอยู่ยกตัวอย่าง Shooting Plus ให้ดูแล้วกันก่อนหน้านี้ตัวแอปพลิเคชัน Shooting Plus นะครับมันได้มีการอัปเดตซึ่งผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับการอัปเดตมาเปรียบเทียบนะครับว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแต่เพื่อนมือถือผมมันมีการอัปเดตอัตโนมัตินะครับมันก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอมาให้ดูแต่ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับสามารถตั้งค่าได้อะไรได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าในส่วนของระบบมือถือผมนะครับก่อนหน้านี้มันเคยอัปเดตไปก่อนหน้าของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับมันก็เลย สามารถใช้งานได้มาเรื่อยๆนะครับมันก็เลยไม่มีอะไรผิดปกติในส่วนของแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 นะครับแต่ตอนนี้ในส่วนของระบบที่มีการแจ้งเตือนอัปเดตตรงนี้นะครับเดี๋ยววิดีโอถัดไปหรือวิดีโอของอาทิตย์หน้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าหากมีการอัปเดตแล้วยังจะสามารถใช้งานอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดจอยหรือแอปพลิเคชันเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดจอยได้อยู่ไหมนะครับโอเคเมื่อเราทำการอัปเดตระบบมือถือแล้วสามารถใช้งานได้ก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเราอัปเดตระบบมือถือแล้วไม่สามารถใช้งานได้ วิธีที่2นะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอปเวอร์ชันเดิมมาใช้นะครับก็คือเวอร์ชันก่อนหน้าที่เราจะอัปเดตนะครับก็ดาวน์โหลดมาใช้ตัวแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google นะครับพิมพ์ชื่อแอปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของไฟล์ backup ของแอปพลิเคชันอยู่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ก็หากมีท่านใดนะครับที่มีวิธีนอกเหนือจากที่ผมเสนอมานะสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้ให้แก่คนที่เข้ามารับชมเนื้อหานะครับต่อไปปัญหาที่2นะครับจริงๆปัญหามันก็จะรวมอยู่ในหัวข้อเดียวกันนี่แหละแต่ว่าผมแยกออกมาเป็น2ระบบก็คือระบบแอปอัปเดตแล้วก็ระบบมือถืออัปเดตนะครับปัญหาที่2ก็คือระบบมือถืออัปเดตแล้วไม่สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหรือใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับหัวข้อที่1เลยนะครับเหมือนกันกับตัวแอปพลิเคชันอัปเดตเลยก็คือให้เราไปที่การอัปเดตของแอปพลิเคชันนะครับการอัปเดตของแอปพลิเคชันให้เราไปที่ Google Play Store นะครับแล้วก็ไป ค้นหาตัวแอปพลิเคชันนะไม่ว่าจะเป็น Shooting Plus V3 นะครับตรงนี้ก็ให้เราไปดูว่ามีการอัปเดตตรงไหนไหมถ้ามีการอัปเดตก็ให้เรากดอัปเดตไปนะครับเมื่ออัปเดตแล้วยังไม่หายอีกนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือให้ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับได้มีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตตัวแอปพลิเคชันสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของระบบ Android เนี่ยเขาจะพัฒนาไม่นาน เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันมันยังขายได้อยู่นะครับ น่าจะไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวใหม่มาให้เราอัปเดตแน่นอนนะ ก็ในส่วนนี้นะครับ ระบบมือถือเนี่ยเราจะเป็นคนอัปเดตให้กับมือถือเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังใช้งานตัวแอปพลิเคชันพวกนี้ได้อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าอย่าเพิ่งอัปเดตนะครับ เนื่องจากว่าระบบมือถือนั้นนะเรายังสามารถใช้งานได้อยู่ ถ้าเราอัปเดตไปนะครับ ระบบตัวแอปพลิเคชันยังไม่ได้มีการอัปเดตตามนะ มันจะเพี้ยนหรือใช้งานไม่ได้อย่างที่เราเคยเป็นมานะครับ ตรงนี้ให้เรารอสักระยะหนึ่งนะครับ ให้มีในส่วนของการแจ้งเตือนของแอปให้เราอัปเดตก่อนนะครับ หรือระบบมือถือเรามันทนไม่ได้จริงๆนะครับ มันไม่ไหวจริงๆ มันอัปเดตเองอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ เราค่อยมาหาวิธีการแก้ไขหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดระบบมันยังไม่ได้มีการอัปเดตใดๆนะครับ หรือมันยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เนี่ยแหละครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอัปเดตในส่วนของระบบ Android ระบบมือถือนะสำหรับปัญหานะครับที่เกิดขึ้นหลังจากแอปพลิเคชันอัปเดตหรือระบบมือถืออัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีแนวทางการแก้ไขที่นอกเหนือจากนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามารับชมเนื้อหานะครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือหลายคนที่อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เข้ามารับชมวิดีโอก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ